สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ DECO มา test เลยแล้วก็มาโมด้วยดังนั้นผมก็โมรถตัว hub หลังเนาะแต่วันนี้มี Midnight มาโมครับ Midnight มาโมเป็นโช้คกลางด้วยมอเตอร์ Midnight เป็น QS มอเตอร์ด้วยนะครับน่ากลัวน่าจะวิ่งนะแต่ผมก็ลองไปวิ่งดูแล้วก็วิ่งอยู่ในระดับหนึ่งนะครับไม่ถือว่าวิ่งมากผมว่าเขาอาจจะจูนมอเตอร์จูนรถคันนี้มาเพื่อแบบการใช้งานซะส่วนใหญ่ไม่ได้เน้นแบบว่ามาวิ่งเร็วนะครับแต่เพื่อนๆที่เขาซื้อมาเขาบอกว่าตอนแรกเขาดูคลิปแล้วเขาแบบมันวิ่งเป็นร้อยเลยเขาก็เลยซื้อนะแต่ซื้อมามันวิ่งไปถึงร้อยมันแค่ประมาณเต็มที่ไมล์ของมันก็ประมาณ80นะแต่ว่าผมก็เลยเช็คไปว่าเอ้ยทำไมเขาไม่วิ่งไปถึงร้อยก็สรุปว่าไอ้ตัวที่ test น่ะมันเป็นตัว 3,000 วัตต์แต่ตัวนี้มันแค่ 2,000 วัตต์นะครับ เห็นไหมเป็นแค่ 2,000 วัตต์ก็เลยไม่สามารถทำความเร็วได้นะลูกค้าก็เลยบอกว่าเฮ้ยมีวิธีไหมแบบว่าเขาไม่อยากเปลี่ยนมอเตอร์ก็เลยบอกผมแนะนำว่าลองเปลี่ยนกล่องดูเดี๋ยวดูกล่องให้ว่าถ้ากล่องจูนได้ผมจะลองจูนกล่องเก่าดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่แอมป์มันน้อยมันแค่ 30 แอมป์นะครับรถมันมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับถ้าใช้แบตเตอรี่ 30 แอมป์เนี่ยผมคิดว่ามันวิ่งได้ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกเขาก็บอกอยู่ว่าเขาวิ่งได้ไม่ไกลเพราะว่าเขาชาร์จแบตเตอรี่เต็ม1ครั้งเนี่ยถ้าเขาบิดมากๆนะครับวิ่งไม่ถึง 30 โล นะครับวิ่งไปถึง 30 โลเขาเลยต้องทำเอาแบตเตอรี่เนี่ยฝังไว้อีกลูกนึงเนี่ยเห็นไหมผมดูแล้วก็ยุ่งยากอยู่ทำปลั๊กชาร์จ2อันแล้วเผื่อเวลาแบตหมดกลางทาง แล้วเขาก็สลับแบตเตอรี่ผมก็ไม่รู้ว่า ถ้าอย่างนั้นต่อขนานไปเลยดีกว่านะแต่เขาบอกว่าไม่ดีผมก็รู้ไม่รู้ว่ายังไงแล้วแต่เขาคนใช้นะครับรถก็เป็นดิสหน้าดิสหลังปกตินะครับไฟหน้าเป็น LED นะครับมีไฟลงไฟเลี้ยวมีเบรกมีดิสนั่นแหละปกติรถนะครับนี่ก็มีการแต่งบ้างนิดหน่อยนะครับส่วนใหญ่อุปกรณ์ในรถนี้เป็น LED ทั้งหมดนะครับนี่เป็น LED LED ทั้งหมดก็รถเขาบอกว่าก็มีเข้าศูนย์ไปแล้วหลายครั้งอยู่ก็มีอาการตอนนี้ก็คือสวิตช์กุญแจบิดไม่ได้ บิดแล้วไม่ติดต้องใช้รีโมทในการเปิด นี่ใช้รีโมทในการเปิดนะครับแล้วก็ส่วนตัวอื่นก็พลาสติกเขาก็บอกว่ามันมีแบบ หักบ้างอะไรบ้างตรงเบาะก็มีหลุดบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายไปดูทีนะครับส่วนข้างหลัง ก็รถ ผมลองขี่นะรถมันแข็งแรงมากเลยนะฮะก็น้ำหนักดีนะครับการทรงตัวก็ดีแต่ว่าคือสำหรับผมอาจจะขนาดตัวความสูงนะพอขี่แล้วรู้สึกว่าเบาะช่วงเนี้ยขี่แล้วมันผมจะอึดอัดไปหน่อยเพราะผมเคยขี่รถแบบแนวๆเงี้ยมันไม่อึดอัดพอขี่รถอย่างนี้ผมแต่ว่าแล้วแต่คนชอบไงไม่เหมือนกันนะครับช่วงหน้าโช้คดีครับแต่ว่าหลังรู้สึกว่ามันจะลอยๆไปหน่อย นะพอเกิดแบตเตอรี่กับของทั้งหนักนี่อยู่ด้านหน้าหมดเลยข้างหลังเบาเพราะว่าผมลองขับคนเดียวปุ๊บถ้าเกิด บิดแรงๆปุ๊บคราวนี้ล้อหลังมันจะเหมือนดิ้นๆนะแต่ว่าผมลองเปรียบเทียบแล้วความรู้สึกผมนะ ขี่สู้เวฟเดิมๆไม่ได้เวฟเดิมๆเหมือนจะวิ่งกว่านะครับเวฟเดิมๆออกตัวปุ๊บไปวิ่งกว่าผมกดไม่ทันเพราะว่าผมลองวิ่งไฟแดงแล้วผมตามเขาไม่ทัน นะครับ <laughs> ตามเขาไม่ทันแต่ว่าผมก็พอรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมเขาตามไม่ทันเพราะว่าเขาก็คงจูนมาให้รถน้ำหนักขนาดนี้มันกินไฟฟ้าน้อยที่สุดเพราะว่ารถน้ำหนักเยอะถ้าเราจะไปจูนแบบว่าออกตัวเปี้ยงป้างเลยนะ มันจะไม่ได้ มันจะกินพลังงานเยอะนะครับมันจะกินพลังงานเพราะอย่างผมดูแล้วสายพานเนี่ยมันหย่อนมาก ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาตั้งหย่อนหรือว่าจะต้องตั้งหย่อนอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าเกิดผมจูนให้มันมี ความเร็ว torque ทั้งความแรงทั้ง torque ที่สูงขึ้นน่ะพอวิ่งไปแล้วสายพานมันจะรูดนะมอเตอร์เพราะว่าสายพานร่องมันนิดเดียวเองในนี้ถ้ามองเห็นนะ ร่องมันนิดเดียวมันก็พอสมควรแต่ว่า กลัวว่าเวลาเบรกปุ๊บมอเตอร์มันลงรอบไม่ทันน่ะมันก็จะ รอบล้อมันสมมติเราเบรกกระทันหันนะเราเบรกเร็วปุ๊บคราวนี้มอเตอร์ไม่ทันหยุดหมุนนะฮะไม่ทันหยุดหมุนปุ๊บคราวนี้ก็เลยสายพานอาจจะมีรูดบ้างอะไรเงี้ยทำให้ตัวสายพานมันเสียหายเร็วนะแต่ว่าถ้าเกิดเราโมก็สายพานเสียหายเร็วมันจะเป็นข้อเสียของมอเตอร์ mid drive นะครับไม่เหมือนมอเตอร์ขับหลังล้อ hub มอเตอร์ล้อ hub มอเตอร์เนี่ยอาจจะข้อดีจะเยอะกว่านะครับแต่ผมลองขับดูสักพักแล้ว ตัวนี้นะซัดยังไงมันก็ไม่ร้อนเพราะว่าขี่มาไกลมากเขาน่าจะแบบว่าจูนเพื่อให้วิ่งในระยะทางโอเคแล้วปัญหาน้อยที่สุดเขาต้องการแบบให้ปัญหามอเตอร์กล่องไฟแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสัมพันธ์กันถ้าเกิดผมมาทำเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่อาจจะต้องขี่กันสักพักหนึ่งเพื่อดูว่าความเปลี่ยนแปลงมันเป็นยังไงมันจะมีข้อเสียยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่แนะนำให้แต่งหรอกแต่ว่ามีลูกค้าเขาก็อยากให้แต่งเพราะว่าเขาขี่แล้วเขารู้สึกว่าความเร็วมันไม่พอเนาะแต่เขาก็เดี๋ยวก็หาแบตเตอรี่หรือหาอะไรทำใส่เอาผมคิดว่ามันคงไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่าไหร่สำหรับเรื่องนั้นนะครับแบตเตอรี่เพราะว่ามันมีที่เก็บเยอะแต่ว่าผมมองที่เก็บแล้วก็ ไม่รู้ผมจะใส่แบตเตอรี่อะไรได้บ้างแล้วตรงไหนนะจุดวางเป็นไงอาจจะต้องเป็นนี่ผมยังไม่ใช้แบตใหม่มันจะใช้แบตเดิมที่มีอยู่ก่อนฮะแล้วก็เขาอยากได้ความเร็วสักประมาณ100ผมว่า100ก็ได้อยู่ถ้าความเร็วเพิ่มอีก20นะครับผมก็แนะนำว่าอาจจะต้องเปลี่ยนกล่องเป็น1ใบนะครับใช้งบประมาณ 5,000 นะครับถ้าทำก็งบประมาณ 5,000 เท่ากันแหละกล่อง1ใบแน่ๆนะครับเดี๋ยวไปดูว่าผมจะทำได้ไหมแต่ว่าก่อนนี้ผมจะไป test ดูก่อนว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ อ๋อลองเกียร์หนึ่งก่อนดีกว่าเกียร์หนึ่งได้เท่าไหร่ เกียร์หนึ่งค่อนข้างจะเชื่องๆนิดนึง อ๋อ เกียร์หนึ่งประมาณ40กว่าเกือบ50ครับ ในซอยนะ อึ๊บมาเบรกดีใช้ได้ อ๋อบิดกำปอกนะบิดหมดปอกนะ เดี๋ยวเกียร์หนึ่งก่อน52เกียร์สองนะ เกียร์สองก็เร็วขึ้นมาหน่อย ประมาณ62 64โอ้ไม่ GPS ใช้ได้ ผมอาจจะได้เห็นความเร็วประมาณ80 GPS คิดว่านะ โอ้แถวบ้านผมนี่ มีแต่รถแพงๆ มันจะมี4เกียร์1 2 3เกียร์4ก็จะเป็นตัว S ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมกดเกียร์3เลย รถก็ค่อนข้างจะแข็งแรงครับไม่ แต่จะแซงรถนี้เดี๋ยวลองดูผมจะแซงได้เลยไหม กดเกียร์4เลยนะครับ เอ้ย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  ได้70กว่าแล้ว ที่ไมล์75 76ไมล์กับ GPS ตรงนะตรงมาก จะถึง80ไหมครับลองดู ถึงไว้ถึง ไมล์ขึ้น77ครับ GPS 77 78อยู่ใกล้เคียงครับ รถนิ่งมาก แต่แบตเตอรี่ ค่อนข้างจะ ยุบเร็ว เพราะว่านี่ผมขี่มาสักแป๊บหนึ่ง เหมือนจะแบบถ้าผมบิดแช่นานขนาดนี้ยุบไปขีดแล้ว ขนาดผมบิดแค่ระยะทางเนี่ยประมาณ ขับตั้งแต่ขับมาได้เพิ่งจะ2 กิโลกว่านะฮะ ที่ผมเดินทางนี่แค่9 กิโล ก็ลองดู ว่ามันจะเหลือกี่ขีด ก็คือเราบิดอะเราไม่สนใจเราบิดอย่างเดียว เวลาแซงนี่ผมแทบจะแซงไม่ได้เลยว่ะ77เพราะว่ามันขึ้นช้า ต้องเข้าใจว่ารถน้ำหนักมันเยอะเดี๋ยวไปดูที่อาจารย์เท่าไหร่79 79 79แบตเตอรี่ยุบเห็นเลย แล้วผมจะโมได้ไหมเนี่ย <laughs> บิดแค่นิดเดียวแบตยุบเร็วมากเลย มันไม่เหมาะกับการบิดแบบ แช่ๆผมว่ามันน่าจะแบบบิดเลี้ยงๆสักประมาณสัก 5-60 มันน่าจะวิ่งได้ไกลนะ แต่ถ้าบิดแช่นานๆอย่างผมเนี่ยผมคิดว่ามัน น่าจะกินพลังงานเยอะเพราะว่า มันต้องใช้รอบมอเตอร์ที่จัดพอสมควรเพราะอย่าลืมว่ามอเตอร์มันจะมีช่วงประหยัดพลังงานถูกต้องไหม อาจจะรอบสักประมาณสัก วิ่งสัก60 40เนี้ยโอเคมันอาจจะประหยัด แต่พอเลย40ไปแล้วมันได้ความเร็วเพิ่มมาก็จริงแต่มันจะกินพลังงานเป็นเท่าตัวเลย แซงไม่ไหวครับมันไม่มีแรงเดี๋ยวก็ ติดแต่ก่อน ขออนุญาตแซงครับ
นี่ระยะทาง จะ5 กิโลเมตรแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง ไมล์ขึ้น76 77ครับ GPS 78 79แล้ว80มาเห็น80เด้งมาทิ้ง ดูตูดเขาได้อยู่แล้ว นี่ดูตูดเอา ดูตูด80แช่สบาย โอ้ เกียร์4นะ กดเกียร์4เนี่ย80แช่สบาย เบาละ แต่อารมณ์ผมนะผมรู้สึกว่าคันเร่งมัน smooth เขาก็จูนมาดีนะเรื่องคันเร่ง แล้วก็จูนมาให้ใช้งานแบบ ธรรมดาใช้งานได้ทั่วไปอ่ะไม่น่ากลัวไม่หวือหวา แต่ถ้าแต่งแล้วมันก็แบบบิดปุ๊บก็ขึ้นปั๊บเลยมันก็ต้องแบบวัยรุ่นชอบกว่าแต่ถ้าอย่างพวกผมนี่ถ้าขับอย่างนี้ผมรู้สึกมา มันเหนื่อยๆยังไงมันแบบมันเรื่อยๆอ่ะ มันค่อยๆขึ้นมันไม่ได้ขึ้น แต่คิดดูเราจะแซงอะไรเนี่ยโอ้โหผมเข้าใจอารมณ์คนจะแซงรถเลยรู้สึกว่าแบบ ถ้ามันวิ่งถนนเหมือนอย่างผมชานเมืองหรือนอกเมืองเงี้ยไม่ได้ในตัวเมืองอาจจะรู้สึกว่าโอ้แซงลำบากมาก ถ้าเขาบิดเขาเหยียบแข่งกับเรานี่เราแทบจะไม่ทันเลยเนี่ย นะ โจร มาแล้วมาแล้ว ทำไมดูดตูดให้เสร็จ ก็ยุบลงไปขีดหนึ่งแล้วครับ แบตเตอรี่ ที่ใช้งานมาก็ ว่ามันโดนตัดกิโลไป อันนี้น่าจะประมาณ7กิโล ระยะทางที่ผมลองนี่ก็แค่10 กิโลผมรู้ผลเลย เนี่ยถ้าจะแต่งก็น่าจะต้องมีทำแบตเพิ่มแน่นอนแต่ตอนนี้คือเปลี่ยนกล่องให้เขาก่อน แล้ว เขามีแบตสำรองในรถอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวให้ต่อแบตสำรองพ่วงไปเลย เขาเป็นสำรอง15 แอมป์ แต่ผมดูแล้วเขาบอกว่าเขาวิ่งแค่10 กิโล10 กิโล20 โลโอเคก็ถ้าเขาขี่ เร็วบ้างเบาบ้างก็น่าจะ วิ่งได้หยวนหยวน เอายังไงครับ อ๋อนี่แหละ นี่คือปัญหาของสังคม ขับรถไม่ตีไฟเลี้ยวเลย แบตเหลือประมาณ74 โวลต์นะ หมดปอกแล้วเนี่ย ผมว่าอารมณ์ขับมิดไดมันนุ่มๆนะ รถสายพานมันจะขับกระแทกเหมือนรถโซ่มันน่าจะยาก เนี่ยบิดปุ๊บมันจะนุ่มไปเลย มันจะมีช่วงมอเตอร์ดังอยู่ตอนช่วงกลางๆ เพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้เขาใช้งานได้ทนทานแข็งแรงมอเตอร์ใหม่พังใหม่ร้อนไม่ต้องเสียหาย service น้อยมากกว่าผมคิดว่านั่นที่เขาจูนนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนกล่องเพิ่มมันก็อาจจะต้องการดูแลมันอาจจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ดูแลหลักๆก็แค่แบตเตอรี่ สองก็มอเตอร์รองลงมา แน่ มารับรถอีกแล้วเดี๋ยวนี้ลูกค้ารถสไลด์มารับรถกันเลยอ่ะ เอาละ มันเล็กเกินไป คันนี้มันเล็กเกินไป <laughs> มันเล็กเกินไป โหมันสไลด์ได้โคตรยาวเลย วิ่งได้80เดิมๆ80ว้า แรงตอนจะถึงนี่แหละ โอเค ดูความเร็วกัน นะครับแป๊บหนึ่ง81ครับไว้ใช้ได้นะ ก็ถือว่าวิ่งใกล้เคียงกับแบบ กับรถผมนะ รถตัวไฟฟ้าอ๋อแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลดลงไป1ขีดนะครับนี่เห็นไหม ดูแบตเตอรี่กัน แบตเตอรี่ลดลงไป1ขีด ก็แปลว่า ก็น่าจะได้30กิโลนะแน่นอน ผมว่าถึง แต่มันแค่ไฟมันยุบเร็วไปหน่อยลองจับมอเตอร์ก็ถ้าเทียบกับล้อฮับนะก็สูสีกันครับ คานไม่ร้อนยางไม่ร้อน สูสีครับสูสีไปเดี๋ยว ไปโมครับเดี๋ยวรอดูคลิปโมฮะ